นี่ออร่านิวนี่ออร่านิว
สวัสดีค่ะวันนี้ก่อนที่จะไปทำงาน นิดนึงเติมพลังนะ เติมพลังแล้วก็อาหารผิว เพราะว่าในช่วงนี้เราก็ น้ำหนักเราขึ้นมานิดนึง เราต้องแบบดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลผิวของเรา วันนี้ ฉันทานรสชาเขียวค่ะ เขาบอกว่าน้ำไม่ต้องใส่เยอะ เอามือมือนี้แต่งหน้าสายฝอได้นี่ ขายเครื่องมอปลาเขียว จริงๆไม่ต้องเขย่าเยอะก็ได้นะคะ ไว้ตั้งเสียกินอยาก
นั่นนางกินโปรตีน
ผิวไม่โทรมแม้ว่าจะนอนน้อย ต้องออร่าดีนะคะ
ฉันต้องกินน้ำตาล เพราะน้ำตาลกดโปรตีนโปรตีน